Infinity File เสนอ ตอน Lyudmila สะใภ้เจ้าข้ามสมุทร บันทึกรักข้ามแผ่นดินของหม่อมลุดมิลาแห่งรัสเซีย ในบางครั้ง โชคชะตาก็นำพาหัวใจสองดวงที่อยู่กันคนละซีกโลกให้มาบรรจบกัน นี่คือเรื่องราวของความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกพรมแดน เรื่องราวของหม่อมเจ้าทองฑีฆายุ ทองใหญ่ เจ้าชายจากสยาม ผู้แบกรับความหวังของราชสกุลไว้บนบ่า และ Lyudmila ดอกกุหลาบแห่งซาร์ จากดินแดนที่ปกคลุมด้วยหิมะ และพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง เส้นทางชีวิตของทั้งคู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อความรักต้องเผชิญกับกำแพงทางวัฒนธรรมที่แตกต่าง การเดินทางอันแสนยาวไกลข้ามทวีป และความผันผวนของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ที่พร้อมจะสั่นคลอนทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาสร้างมา นี่คือมหากาพย์แห่งความรักที่ยืนหยัดเหนือคำว่าเชื้อชาติ นี่คือบทพิสูจน์ว่า ความรักที่แท้จริงจะสามารถเอาชนะได้ทุกอุปสรรค ในเมื่อชะตานำพาพวกเขาให้มาพบกัน บทสรุปจะลงเอยอย่างไร เรื่องราวการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของหัวใจสองดวงนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนที่ 1 ชะตาที่ถูกลิขิต ในคืนหนึ่งที่สายฝนโปรยปรายอย่างหนัก ณ วังประจักษ์ศิลปาคม พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ทรงยืนทอดพระเนตรสายฝนที่ตกลงมาไม่ขาดสาย พร้อมกับพระชายาหม่อมพริ้ง บนพระแท่นบรรทมมีทารกน้อยคนหนึ่งกำลังนอนหลับไหลอย่างสงบ ทองรอด เจ้าต้องรอด นั่นคือคำแรกที่พระบิดาให้ไว้แก่เด็กชายที่เพิ่งลืมตาดูโลก ในวันที่ 4 มิถุนายน พศ 2429 ด้วยความหวังที่จะไม่ให้มีชะตากรรม เหมือนกับพี่น้องคนก่อนๆที่สิ้นชีวิตตักใสไปอย่างรวดเร็ว หม่อมพริ้งโอบกอดโอรสไว้แนบพระอุระ ความกังวลเจือปนอยู่ในแววตา แต่ก็เต็มไปด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ เธอภาวนาให้คำที่สามีให้มานั้นเป็นจริง เรื่องราวเลื่อนผ่านไป หม่อมเจ้าทองทีฆายุในวัยเด็กเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง แต่ชีวิตในวังไม่ได้มีแต่ความสุขที่เรียบง่าย ผู้คนต่างมองมาที่พระองค์ ราวกับกำลังมองดูทายาทผู้รอดชีวิต ที่จะนำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล ทุกย่างก้าวของพระองค์จึงถูกจับตามอง และแบกรับความคาดหวังที่หนักอึ้งเอาไว้ ท่ามกลางแรงกดดันเหล่านั้น มีเพียงคนเดียวที่เข้าใจและดูแลพระองค์อย่างใกล้ชิด นั่นคือ สมเด็จพระเชษฐาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ผู้ทรงรักและเอ็นดูหม่อมเจ้าทองทีฆายุเป็นอย่างมาก เปรียบได้กับโอรสในไส้ของพระองค์เอง วันหนึ่ง กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทรงเรียกหม่อมเจ้าทองทีฆายุมาพบ ทรงตรัสด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แต่ก็แฝงความอบอุ่นไว้ ทอง เจ้าต้องไป ในวัยเพียง 12 ปี หม่อมเจ้าทองทีฆายุต้องเก็บข้าวของเพื่อเดินทางไปรัสเซียตามพระบัญชา หม่อมพริ้งยืนอยู่ข้างๆ ดวงตาของเธอแดงก่ำภายในห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่เจือปนด้วยความเศร้า หม่อมเจ้าทองทีฆายุหันกลับไปกอดพระมารดา พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่อาจห้ามได้ อย่าร้องไห้เลยครับแม่ ทองจะรีบกลับมา นั่นคือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพระมารดา หม่อมพริ้งทรงตรัสตอบด้วยเสียงที่สั่นเครือ ไปเถิดลูก อย่าลืมว่าเจ้าไม่ใช่แค่ทอง แต่เจ้าคือ ทองรอดที่มีความหวังของทุกคนอยู่ที่เจ้า คำพูดนั้นสะท้อนก้องอยู่ในความรู้สึกของหม่อมเจ้าทองทีฆายุในขณะที่ก้าวขึ้นเรือ พระองค์โบกมืออำลาแผ่นดินแม่ พร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ที่จะนำความสำเร็จกลับมาให้แก่ครอบครัว ตอนที่ 2 ดอกกุหลาบแห่งซาร์ หลังจากใช้เวลาหลายเดือนบนเรือ หม่อมเจ้าทองทีฆายุก็เดินทางมาถึงเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในที่สุด ณ ที่แห่งนี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และความรู้ของจักรวรรดิรัสเซีย พระองค์ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนนายร้อยทหารม้า ในช่วงเวลานั้น หม่อมเจ้าทองทีฆายุไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่ยังมีสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งประทับอยู่ที่นี่เช่นกันทำให้พระองค์มีที่พึ่งและแรงสนับสนุนทางใจ แต่ชีวิตในต่างแดนไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด บรรยากาศของโรงเรียนทหารที่เคร่งครัด และแตกต่างจากบ้านเกิดทำให้หม่อมเจ้าทองทีฆายุต้องปรับตัวอย่างหนัก ทุกวันคือการฝึกฝนที่เข้มงวด ทั้งการเรียนการสอนทางทหาร การฝึกขี่ม้า และการฝึกความอดทน แต่ในความตึงเครียดเหล่านั้น ก็ยังมีช่วงเวลาที่ได้พักผ่อน และทำกิจกรรมทางสังคม ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งที่จัดขึ้นในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กท่ามกลางเสียงดนตรีคลาสสิกและผู้คนมากมาย สายตาของหม่อมเจ้าทองทีฆายุก็สะดุดเข้ากับสตรีผู้หนึ่ง เธอมีดวงตาที่เปล่งประกาย ผิวขาวอมชมพู และรอยยิ้มที่ทำให้ผู้พบเห็นต้องมนต์สะกด เธอคือลุดมิลา เซียเกเยฟนา บาซูโควา ธิดาของข้าราชการระดับสูงในราชสำนักจักรพรรดิ เธอมีเชื้อสายคอสแซก ซึ่งเป็นกลุ่มนักรบที่ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญและความแข็งแกร่ง การพบกันครั้งแรกของทั้งคู่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หม่อมเจ้าทองทีฆายุรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ดึงดูดใจ และพยายามหาโอกาสทำความรู้จักกับเธอ ลุดมิลาเองก็รู้สึกประทับใจในตัวหม่อมเจ้าทองทีฆายุเช่นกัน ทั้งคู่เริ่มใช้เวลาพูดคุยกันบ่อยขึ้น ทั้งในงานเลี้ยง งานเต้นรำ หรือแม้กระทั่งการออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับกำแพงทางวัฒนธรรม และชนชั้นที่สูงใหญ่ ในขณะที่หม่อมเจ้าทองทีฆายุเป็นเจ้านายจากราชสำนักสยาม ลุดมิลาก็เป็นหินสาวในสังคมชั้นสูงของรัสเซีย การที่ทั้งสองจะคบหากันอย่างเปิดเผย ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยที่การแต่งงานข้ามเชื้อชาติ เป็นเรื่องที่หาได้ยาก และไม่เป็นที่ยอมรับเท่าใดนัก แต่ความรักของพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าอุปสรรคใด ๆ ทั้งคู่พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันอย่างลับๆ จดหมายที่เขียนถึงกัน กลายเป็นสื่อกลางในการบอกเล่าความรู้สึก และเรื่องราวในชีวิตประจำวัน จนในที่สุดหม่อมเจ้าทองฑีฆายุตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้า และสารภาพความในใจทั้งหมดต่อลุดมิลา เขาไม่ได้ต้องการเพียงแค่การคบหากัน แต่ต้องการที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน และพาเธอกลับไปที่บ้านเกิดของเขาในสยาม คำขอแต่งงานนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตราย แต่ลุดมิลาตอบตกลงด้วยความเชื่อมั่นในตัวเขา เธอเลือกที่จะทิ้งชีวิตที่คุ้นเคยในรัสเซียไว้เบื้องหลัง เพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญกับชายผู้เป็นที่รัก การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเพราะเธอเชื่อในคำมั่นสัญญาว่าความรักของพวกเขาจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคทุกอย่างได้ ตอนที่ 3 สู่บ้านใหม่ในสยาม การตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนอันไกลโพ้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลุดมิลา การเดินทางจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมายังสยามในยุคนั้น คือการเดินทางที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เธอต้องโบกมือลาครอบครัวที่คุ้นเคย และก้าวขึ้นเรือไปพร้อมกับชายผู้เป็นที่รัก โดยมีเพียงคำมั่นสัญญา และความรักที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ การเดินทางกินเวลานานหลายเดือน ท่ามกลางท้องทะเลที่บางครั้งก็สงบเงียบ แต่บางครั้งก็เต็มไปด้วยพายุโหมกระหน่ำทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความกังวล ในที่สุด เรือก็แล่นเทียบท่าณกรุงเทพมหานคร ในปีพ.ศ. 2454 คศ 1911 ทันทีที่ก้าวเท้าลงสู่แผ่นดินสยาม ลุดมิลาก็ต้องเผชิญกับโลกใหม่ที่แตกต่างจากรัสเซียโดยสิ้นเชิง อากาศที่ร้อนชื้น ผู้คนที่แต่งกายในชุดผ้าไหมสีสันสดใส และสถาปัตยกรรมแบบไทยที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกอย่างคือประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว หม่อมลุดมิลาได้รับการต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่ราชสกุลทองใหญ่ แต่ก็ต้องเผชิญกับสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และเสียงกระซิบซุบซิบจากผู้คนในราชสำนักบางส่วน พวกเขาต่างอยากรู้ว่า สตรีชาวต่างชาติผู้นี้จะสามารถปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตแบบไทยๆได้หรือไม่ การรับประทานอาหารที่แตกต่าง ภาษาที่ไม่คุ้นเคย และธรรมเนียมปฏิบัติที่ซับซ้อนภายในวัง ล้วนเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอ แต่หม่อมลุดมิลาไม่เคยย่อท้อ เธอใช้ความเข้มแข็งและความอดทนที่มีอยู่ในตัว ปรับตัวเข้ากับทุกสิ่ง เธอเริ่มเรียนรู้ภาษาไทยอย่างช้าๆ ผ่านการพูดคุยกับพระสวามีและคนรับใช้ การเรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีต่างๆ ทำให้เธอเริ่มเข้าใจและผูกพันกับบ้านใหม่แห่งนี้มากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง คือการที่สมเด็จพระเชษฐาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถผู้ทรงเอ็นดูหม่อมเจ้าทองทีฆายุเป็นอย่างมาก ได้ทรงเรียกชื่อสำหรับภาษาไทยว่า หม่อมมะลิ ซึ่งเป็นพระนามที่สะท้อนถึงความอ่อนโยน และความน่ารักของเธอได้อย่างดีเยี่ยม ตอนที่ 4 ความรักที่ผลิบานในยุคแห่งการปฏิรูป เมื่อหม่อมลุดมิลาสามารถปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตในสยามได้แล้ว ชีวิตคู่ของเธอกับหม่อมเจ้าทองทีฆายุก็ผลิบานอย่างสมบูรณ์ พวกเขาสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีทายาทด้วยกันถึง 4 คน ได้แก่ หม่อมราชวงศ์จักรทอง หม่อมราชวงศ์ผ่องลักษณ์ หม่อมราชวงศ์พักพลิง และหม่อมราชวงศ์สิงคทา ชีวิตของพวกเขาไม่ได้มีแต่ความสุขที่เรียบง่าย แต่ยังเต็มไปด้วยบทบาทและหน้าที่สำคัญที่ต้องทำเพื่อประเทศ หม่อมเจ้าทองทีฆายุทรงทุ่มเทกับอาชีพทหารของพระองค์ ทรงเป็นที่รู้จักในนาม พระบิดาของเหล่าทหารการสัตว์และสัตวแพทย์ไทย พระองค์ทรงมีส่วนสำคัญในการพัฒนากองทัพและวิชาสัตวแพทย์ของประเทศ และด้วยความสามารถนี้เองทำให้พระองค์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มากมาย แสดงให้เห็นถึงความดีความชอบที่ทรงมีต่อแผ่นดิน ในขณะที่หม่อมเจ้าทองทีฆายุทรงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง หม่อมลุดมิลาเองก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภรรยาที่อยู่เบื้องหลัง เธอใช้ความรู้ ความสามารถ และความสัมพันธ์ที่มาจากรัสเซียช่วยงานราชการหลายอย่าง จนได้รับพระราชทานเหรียญช่วยราชการเขตภายใน การรบสงครามอินโดจีน ชร ในปีพ.ศ. 2484 ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสยามอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่ชีวิตที่ดูเหมือนจะราบรื่น ก็ต้องเผชิญกับพายุการเมืองครั้งใหญ่ เมื่อเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อเจ้านายทุกพระองค์ หม่อมเจ้าทองทีฆายุถูกปลดจากตำแหน่งทางทหาร และถูกปรับเป็นนายทหารนอกประจำการทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน และความท้าทายครั้งสำคัญ ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้เอง ที่แสดงให้เห็นถึงความรักที่มั่นคงของทั้งสอง หม่อมลุดมิลาอยู่เคียงข้างพระสวามี คอยให้กำลังใจและประคับประคองครอบครัว ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ผันผวนนี้ไปให้ได้ ความรักของเขาจึงไม่ใช่เพียงแค่ความหวานชื่น แต่เป็นความผูกพันที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถยืนหยัดต่อสู้กับพายุแห่งประวัติศาสตร์ได้อย่างแท้จริง ตอนที่ 5 มรดกแห่งความทรงจำ แม้ต้องเผชิญกับความผันผวนทางการเมือง แต่ความรักของหม่อมเจ้าทองทีฆายุ และหม่อมลุดมิลาไม่เคยสั่นคลอน ทั้งสองพระองค์ใช้ชีวิตคู่ในสยามอย่างเรียบง่ายและมีความสุข ดูแลบุตรธิดาที่เติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์ และได้เห็นทายาทของพวกเขาสร้างครอบครัวของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหม่อมราชวงศ์พักพริ้งธิดาของทั้งคู่ที่ได้สมรสกับพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย แต่ทุกการเดินทางย่อมมีวันสิ้นสุด หม่อมเจ้าทองทีฆายุ สิ้นชีพตักใสไปก่อนในวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2486 การจากไปของพระสวามีที่รักยิ่ง สร้างความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งให้กับหม่อมลุดมิลา เธอต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพียงลำพัง แต่เธอก็ยังคงรักษาคำมั่นสัญญาที่จะใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งและทระนงต่อไป เธอยังคงทำหน้าที่เป็นแม่และเป็นย่าที่ดีให้กับลูกหลาน ทุ่มเทชีวิตที่เหลือให้กับการดูแลครอบครัว หม่อมลุดมิลา ทองใหญ่ ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักใสอย่างสงบในวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2523 สิริอายุได้ 90 ปี ซึ่งเป็นอายุที่ยืนยาวที่ผ่านช่วงเวลาแห่งความผันผวนมากมาย ทั้งการปฏิวัติในรัสเซีย การเดินทางข้ามทวีป การเปลี่ยนแปลงการปกครองในสยาม และสงครามโลก เรื่องราวความรักของหม่อมเจ้าทองทีฆายุ และหม่อมลุดมิลาไม่ได้จบลงที่การสิ้นชีพิตักใสของพวกเขา แต่มันได้กลายเป็นมรดกแห่งความทรงจำที่ถูกส่งต่อมายังรุ่นลูกหลานและผู้คนในปัจจุบัน ความรักที่แข็งแกร่งและไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ ความกล้าหาญที่ต้องก้าวข้ามกำแพงวัฒนธรรมและชนชั้น และการยืนหยัดเคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาของชีวิต ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรื่องราวของทั้งสองพระองค์ได้สอนให้เราได้เรียนรู้ ในเมื่อเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้ว ผมขอเสนอข้อคิดที่ซาบซึ้งและกินใจจากชีวิตของทั้งสองพระองค์หน่อยนะครับ เรื่องราวความรักของหม่อมเจ้าทองทีฆายุ และหม่อมลุดมิลา สอนให้เราเห็นว่า ความรักที่แท้จริงไม่เพียงแค่เอาชนะกำแพงทางวัฒนธรรม และระยะทางได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเอาชนะเวลาและโชคชะตาได้ด้วย ชีวิตของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่การเดินทางข้ามทวีป การปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่ไม่คุ้นเคย ไปจนถึงการประคับประคองความรักท่ามกลางวิกฤตทางการเมือง แต่ตลอดเส้นทางนั้น พวกเขาก็ไม่เคยปล่อยมือจากกัน ความรักของทั้งคู่จึงไม่ใช่เพียงความรู้สึกที่สวยงาม แต่เป็นความมุ่งมั่น ความเสียสละ และความเข้มแข็งที่จะยืนหยัดเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การจากไปของทั้งสองพระองค์ไม่ได้ทำให้เรื่องราวนี้จบลง แต่มันได้กลายเป็นมรดกที่ทรงคุณค่า ที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและงดงามได้ แม้จะเริ่มต้นจากความแตกต่างที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ในท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวนี้ย้ำเตือนเราว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สถานที่ที่เราอยู่ แต่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราในทุกๆช่วงเวลาครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหม่อมเจ้าทองฑีฆายุทองใหญ่ และหม่อมลุดมิลาทองใหญ่ณอยุธยา ที่ผมได้นำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังกันจนจบครับ ผมในฐานะผู้เล่าเรื่องรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจนี้ ประวัติศาสตร์นั้นมีหลากหลายแง่มุมครับ บางเรื่องราวอาจแตกต่างไปจากที่หลายท่านเคยรับทราบมาบ้าง ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม และเปิดใจรับฟังเรื่องราวในมุมมองที่แตกต่างนะครับ เพราะการเรียนรู้นั้นไม่มีคำว่าสิ้นสุด ถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Infinity File ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ หากมีข้อคิดเห็นหรือคำติชมประการใด สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมยินดีน้อมรับทุกความเห็นเลยครับ ก่อนจากกัน ผมขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ